It's okay to eat fish, 'cause they don't have any feeling. Something in the way. Something in the way. Yeah. แหมกูดูไอ้เหี้ย ดูแบทแมนแล้วอินจัดไอ้สัส <laughs> สวัสดีครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ ผม มาอยู่กับผมเองนะครับ MR.kongkung TH นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับ ผมจะมา ประกาศ ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ว่าเนื้อหาภายในคลิปนั้น ในเหตุการณ์และเนื้อหาภายในคลิปนั้น เป็นเหตุการณ์ในวันที่ 13 ถึง 14 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 เพียงอย่างเดียวนะครับผม ก็ ถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับ ว่าเหตุการณ์นั้น จะเป็น เช่นไร ก็ ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม ไปเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม มาอยู่กับผมแล้วนะครับMR.kongkung TH นะครับ คนเดิมนะครับ และวันนี้นะครับผมอยู่ที่ หาดตะเกียบนะครับผม หาดตะเกียบ อยู่ที่จังหวัดหัวหินนะครับผม วันนี้ผมก็มาเที่ยวกับ เที่ยวคนในครอบครัวนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ นี่ดูรอบๆก่อนได้ครับผมดูรอบๆก่อนได้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นทะเลนะครับผม เป็นทะเล เป็นหาด นี่เห็นไหม น้ำก็พัดเข้ามาในฝั่งนะครับ น้ำพัดเข้ามาในฝั่ง นี่ตรงนั้นก็มีคนเล่นดินเล่นทราย มีคนนอน แต่ก็ไม่ได้นอนอาบแดดนะบางคน แต่ก็มีคนนอนอาบแดดอยู่นะเห็นตรงนั้นนะ แล้วก็ถ้ามีคนนอนอยู่ในร่มนะที่มีร่มอยู่ข้างบนหัวตัวเอง on top on top วัยรุ่น on top <laughs> ไปเรื่อยเลยกู ฝรั่งนะผมมีชาวต่างชาติเขาได้มาเที่ยวเหมือนกันที่นี่ครับ ที่นี่นี่บรรยากาศดีครับผมแล้วก็ตรงนั้นนะครับ ที่คุณเห็นเขาแล้วก็เห็นรูปปั้นพระพุทธเจ้ากำลังยืน ชูยืนไม่ชูดิ ยืนถือสองมืออยู่ครับผมยืนแบมือสองมือแล้วก็ทำมืออย่างเงี้ย นี่นะครับเขาคือพระพุทธเจ้านะผม รูปปั้นพระพุทธเจ้า ตรงนั้นก็เป็นวัดครับผมตรงนั้นเป็นวัดคุณสามารถขึ้นไปข้างบนได้เหมือนกัน สามารถขึ้นไปข้างบนได้ ครับ แล้วก็ที่นี่นะครับบรรยากาศก็ดูดีนะครับผม ดูเลยมีเรือนะครับมีคนเล่นอยู่ มีคนเล่นน้ำอยู่แช่น้ำอยู่กำลัง กุงกิ่งกับผัวเมีย เล่นผัวเมียเล่นกับแฟนนะครับโอ้โหสองคนนี้พาคนมานี่ก็ รู้สึกนะครับผม รู้สึกกับเขารู้สึกดีๆ รู้สึกฟีลดีๆนะครับผมแหม เยี่ยมยอดเลยนะครับเป็นบรรยากาศเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้ด้วยภาษาสมมุตินะครับผมด้วยคำพูด อธิบายไม่ได้นะครับผมมันต้อง มาลองด้วยตัวเองครับผม อธิบายยังไงก็อธิบายให้ตายยังไงก็เหมือนก็มันก็แค่การเปลืองน้ำลายเปล่าๆ คุณมาลองด้วยตัวคุณเองดีกว่าคุณจะได้เข้าใจในบางอย่าง บางเรื่องบางสิ่งที่คุณนั้น มิอาจเข้าใจ ถ้าคุณไม่ได้ คิดที่จะทำมัน หรือว่าคิดที่จะลงมือหรือว่าคิดที่จะปฏิบัติเลย นะครับ ครับนั่นแหละครับผม
นี่ทุกคนดูสิครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ไลฟ์สดนะครับผมตอนนี้ไลฟ์สดที่อะไรถ่ายวิดีโอเก็บไว้แล้วปูหายไปไหนวะ อ้าวไอ้ห่า เฮ้ย ปู ไอ้ยาเมื่อกี้เห็นปูแล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าใครเห็นภาพทันนะครับก็ ซูมเข้าไปดูได้เลยนะครับเมื่อกี้ ย้อนกลับมาดูได้นะครับผมเมื่อกี้โอ้โหเป็นปูด้วยอ่ะไอ้ยา
ครับทุกคน ผมก็ จะมาพูดธรรมะหน่อยแล้วกันนะวันนี้ให้ทุกคนนั้นได้ฟังกัน ในวาระดีๆโอกาสดีๆนะครับที่ผมได้มาเที่ยว ที่นี่นะครับ ที่หาด ผมก็ขอพูดหน่อยแล้วกันเรื่อง การ ดูแลพ่อแม่ของคุณดูแลคนที่คุณรัก ดูแลคนที่คุณหวัง ก่อนที่เขานั้นจะจากไป ท่านผู้ชมผมขอย้ายมา ตรงนี้นะครับย้ายมาตรงไกลออกมานิดนึง ที่คุณจะเห็นอะไรสักอย่างใกล้กว่าแต่นี่มันจะออกมาไกลกว่านิดนึงนะครับ โอเคนะครับ พูดต่อนะครับเรื่องธรรมะของ กับการทำวันนี้ก่อนนะครับผมการปฏิบัติดีๆ กับพ่อแม่กับคนที่คุณรักนะฮะ คือ จะพูดว่ายังไงดีล่ะครับคือ คุณก็ เลือกที่จะทำสิ่งดีๆครับผม <coughs> ให้ความรักกับเขา ดูแลเขาอะไรเขา เท่าที่คุณจะทำได้ เท่าที่ปัญญาคุณศีลคุณถึง ครับดูแลเท่าที่คุณทำได้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีหน้าที่คุณก็ทำนะครับผมคุณไม่ต้องไปแบบใส่อารมณ์ใส่จิตปรุงแต่งของคุณมากมายแล้วครับผม จงทำตัวให้เหมือนกับน้ำทะเลครับผม เพราะน้ำทะเลนี่ ทุกครั้งที่คลื่นมันซัดเข้ามานะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทุกคลื่นทุกลูกคลื่นที่ซัดเข้ามาไม่ว่าจะเบาจะแรง หรืออะไรนะครับทุกครั้งที่มันซัดเข้ามามันจะไม่เหมือนเดิมครับผม มันอาจจะมากระทบตรงฝั่งนะครับตรงฝั่งแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนเดิมครับผมมันอาจจะมีความแรง มาอาจจะมาได้ไกลเท่านี้อาจจะมา ได้แรงน้อยเท่านี้ อะไรอย่างนี้นะครับผม ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งหรอกครับแต่ว่าผมก็พยายามจะอธิบายพูดให้พวกคุณนั้นได้เข้าใจกันนะครับ ให้พวกคุณนั้นตระหนักรู้ ถึงความคิดตัวเองแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ ว่าจริงๆแล้วคุณก็ เป็นเพียงแค่เหตุปัจจัยครับผม เหตุปัจจัยมนุษย์ถ้าพ่อแม่คุณไม่ได้เกิดคุณมาคุณก็จะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกครับ คุณก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่ตั้งนานแล้วครับ จงภูมิใจนะครับผมที่คุณได้เกิดมา เป็นผู้คน เป็นมนุษย์ การ ได้มาปฏิบัติธรรม ได้มาทำทุกๆอย่างได้ทำหลายๆอย่าง ได้ลอง หลายๆเรื่อง ได้ลองหลายๆสิ่ง คุณช่างโชคดีนะผมคุณช่างโชคดี โอเคครับผมขออธิบาย ต่อแล้วกันนะครับว่า ผมก็ได้อธิบายเสร็จไปเรียบร้อยนะผมเมื่อกี้ <laughs> ไหนพาชมหน่อยนะผมพาชมหน่อยเดี๋ยวผมจะซูมนะครับ ซูม กล้องไม่ไปโฟกัสเลยวะเนี่ยไม่ได้สังเกตกล้องด้วยกู ไอ้ยา ไอ้ยาเฮ้ยมีเรือตรงนั้นนะไกลๆนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม คุณเห็นน้ำเนี้ย เห็นไหมนี่มันค่อยๆลึกขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผมเดินเข้าไปนะครับผมความลึกมันจะค่อยๆลดลงไปนะผมลงไปลงไปที่ผมจะเดินไปเรื่อยนะครับโอเคครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งแล้วโอเคคราวนี้ เราต้อง <laughs> ไม่ต่อดีกว่าครับ นี่นะครับไปเรื่อยนะครับคุณจะเห็นเรือค่อยๆใกล้ขึ้นนิดๆถ้าคุณสังเกตนะฮะเรือลำนั้นด้วยนะครับลำนั้นด้วยถ้าอยู่ในระนาบที่ เนี่ยเดียวกันแบบนี้นะที่ผมมองแบบนี้แล้วผมเดินเข้าไปเรื่อยๆคุณก็จะเห็นเรือนั้นเทียบเท่ากับผมนะเพราะว่าผมเข้าไปลึกเรื่อยๆ เข้าไปลึกเข้าไปลึก ไปลึกแล้วคุณป้าคนนั้นเขาอะไรเอ่ย กูซูมออกแล้วกัน โอเค แหมวันนี้เหมือนกูมาพาตัวเองมาดูทริปให้มาถ่ายตัวเองว่าเนี่ยหาดนะครับเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ ไป มีความสุขจังเลยกับปัจจุบันนะครับก็คือปัจจุบันของตัวคุณในตอนนี้ตัวคุณที่ยังรู้สึกในตอนนี้ ยังรู้สึกอะไรในตอนนี้ยังจับแขนตัวเองยังจับร่างกายตัวเองได้ยังคงมีความคิดของตัวคุณเองได้นะครับคงมีจิตใจของตัวคุณเองได้นะครับคือตัวคุณในปัจจุบันนี้ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆให้ทุกคนนั้นเข้าใจฟังกันคนที่ไม่เคยศึกษาเข้าลึกมาก่อนคุณก็จะได้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับผม โอ้สวยจังตรงนั้น ดูใหญ่ด้วย เดี๋ยวมาต่อแล้วผมแม่งเมื่อกี้เมมเต็มเนี่ยกูไม่ได้ลบรูปไม่ได้ลบวิดีโอไม่ได้ลบอะไรเลย ผมจะเดินไปเรื่อยละ เดินไปเรื่อยเดินไป ค่อยๆลึกลงไปเรื่อยไหม ตอนนี้ขาของผมนะครับตอนนี้นะครับ มันก็ค่อยๆกำลังดำดิ่ง ดำดิ่ง ดำดิ่งดำดิ่ง ดำดิ่ง แล้วก็ดำดิ่งลงไป เพราะกันแล้วก็ดำดิ่งลงไป บันทึกไลฟ์และบันทึกแรรี่ตัวเองเนี่ย คุณป้าคนนี้เขาเข้ามาในฝั่งแล้ว ฝั่งแล้ว ฝั่งแล้ว เดี๋ยวผมไปดูผมพาไปดูเรือกัน เชียร์นี่มันใกล้ระดับเอวผมแล้วเนี่ย ใกล้เต็มทน ดูเรือดีกว่า ไปครับท่านผู้ชม ท่านครับที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ คลิปนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ อาจจะประมาณสัก15 นาที10 นาทีผมไม่รู้เหมือนกัน ผมก็จะบันทึกไปเรื่อยนะครับบันทึกไปเรื่อยณเวลาตอนนี้ที่ผมกำลังบันทึก เฮ้ยผมเห็นคนเขากำลังว่ายน้ำไปตรงนั้นคุณเห็นหรือเปล่า ผมจะไปต้องซูมไหมซูมเองได้นะผมซูมเองได้ก็ซูมนะครับถ้าคุณฉลาดพอ คุณ enough โอเคผมเริ่มคิดว่าผมเริ่มเข้ามากลับฝั่งเรื่อยๆ ฝั่งมาเรื่อย กลับฝั่ง ว่าเราจะไปเรือลำนั้นเนี่ยแหละ เห็นใช่ไหมข้างหน้าฉัน หน้าตัวผม ที่อยู่ไม่ห่างมากแล้ว ค่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะเราทำเหตุปัจจัยวันนี้ให้ดีไงล่ะ ให้ดีมันก็ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน แม้จะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ดีขึ้นทุกวัน แต่ทุกวันนี้ที่คุณมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว ผมอาจจะพูดเหมือนอาจารย์แดงหรือคนประสาทแดกหรือว่า คนที่คนคิดว่าผมแม่งอยากเคร่งอะไรศาสนาไปเปล่าวะ ความจริงผมไม่ได้เคร่งศาสนานะครับผมก็แค่ อธิบาย บางอย่างด้วยความเป็นจริงนะครับผมอธิบายด้วย ธรรมะนะครับผม อธิบายด้วยภาษาไทยนะครับภาษาที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้ ไปขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไปขึ้นเรื่อยๆแล้ว ปึ๊บ ไปแล้วมือฉันใกล้ไปแตะได้แล้ว เยี่ยม น้ำยอดกระดองกระเทียมดองกระทองแทง ใกล้แล้วครับแตะแล้วครับ แปะเรียบร้อย ฉันแตะเรือคันนี้ได้แล้ว เรือคันนี้ก็มีเชือกนะครับ เชือก ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์โอ้ยเท่าเท่เลยโอ้ยแสบตาไหม แสบตาเดี๋ยวกูจะเอาลง <laughs> นี่เรือลำนี้นะครับมี น่าจะเป็นของชาวประมงนะของคุณป้าคนนั้นป่ะ แน่ใจ นี่แต่มีมอเตอร์นะ มีมอเตอร์นี่เห็นไหมเห็นกันหรือเปล่าขึ้นสนิมไหมเนี่ยฮะ ขึ้นสนิมไหมขึ้นไม่สนิมไหมครับไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เป็นแต่อย่างนี้อุ้ย เฮ้ยนี่ไงเรือมัน ใต้เรือมันกระทบกับน้ำนะครับผมกระทบกับน้ำมันจะเกิดเสียงเกิดอะไรต่างๆมากมาย ก่ายกองนะครับ มาชมนะครับผม ซูมเข้าไปน้ำหน่อยดีกว่า คือเห็นอะไรบางอย่าง ซูมได้6เท่าอ่ะ ซูมกลับซูมออก ซูมออกซูมออกนั่นแหละครับโอ้นั่นแหละครับโอ้ยา เห็นอะไรขาวๆงั้นด้วย มากมายขายคองขายคอง ขายกอง ขายคองบองบองสองซอง กอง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  กองกองโอเคผมคิดว่าผมขึ้นฝั่งเอาโทรศัพท์ไปเก็บก่อนดีกว่า โอเคนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมผมคิดว่าวันนี้นะครับผมก็ โอเค แหมเมมเต็มตลอดเมมเต็มเมมเต็มเมมเต็ม ไอ้ยา คู่ค่าโคค่าคู่ค่า คู่ค่าค่าค่าคู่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  ว้าวท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นสีอย่างนี้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องสนใจ โอเค ผมมาเล่าต่อผมแล้วกันนะครับ ว่าผมก็ต้องขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับขอบคุณจริงๆครับที่เข้ามารับชมผมรักทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ผมแค่บันทึกไดอารี่ตัวเองครับผมว่าผมมาที่นี่แล้วใครที่มารับชมที่ผมก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับคุณได้รับชมเรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วยครับผมขอบคุณครับ See you again ครับ เจอปืนครับผม พูดแบบพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ แหมจบอย่างนี้ซะด้วย ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาจบอย่างนี้ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาทำเช่นนี้ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาทำอย่างนี้ ภูมิใจ ที่ฉันโตมาขนาดนี้และฉันก็มาถึงจุดนี้ได้ ผ่านทุกอย่างมา ผ่านหลายๆอย่าง ไม่ใช่ทุกอย่างแต่ก็หลายอย่าง นี่คือ point of view มุมมองจากตรงนี้ ได้ยินเสียงทะเลก็ดีนะเจอกันบ๊ายบาย
โอ้โหแม่ อยู่ดีก็ตกเก้าอี้เนาะ เป็นเรื่องที่แปลกจริงๆย้อนเวลากลับไปผมคงจะไม่คิดจะถ่ายคลิป วิดีโอแบบนั้นแน่นอนผมบอกกับตัวเองนะครับว่าผมจะไม่คิดจะถ่ายแบบ นะครับทุกคนนะครับ ไม่แน่นอนครับผมคงจะ เตรียมของเตรียมใจเตรียมอะไรทุกอย่างให้มัน ครบครันครบเครื่องดูเป็น production วิดีโอให้ดีกว่านี้หน่อยนะครับก็แต่ในคลิปตอนนั้นก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับที่ผมได้ไปเที่ยวหัวหินได้ไป ทำหลายๆเรื่องลุกลี้ลุกลน ต่างๆนานานะครับ ก็ ผมก็ต้องขอกราบ ขออภัย ขอโทษจริงๆนะครับที่ในคลิปนั้นมันดูแบบเสียงสะท้อนเยอะเสียงลมมั่งมีนู่นมีนั่นมีนี่เยอะแยะนะครับทำเมมเต็มมั่งแบตหมดมั่ง ไม่ดิแบตไม่หมดดิเมมเต็มมั่งต้องเจอเหตุปัจจัยอื่นมาบีบคั้นให้เราต้องทำอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อะไรนะก็ขอโทษจริงๆนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็น ความทรงจำของผมนะครับเป็นเรื่องราวในอดีตของผมที่ผมจะได้ ไม่ใช่จะได้ดิฉันทำลงไปแล้วนั่นแหละ แหมดูเท่ไหมดูดีนะนั่นแหละไหมดูดีนะเสื้อนี้ ดูดีนะหน้ากากดูดีนะเนี่ยหมวกดูดีนะ พี่ MR.kongkung TH เป็นบอยแบนด์นะเป็นวงบอยแบนด์เป็นแอดเวนเจอร์เป็นไม่ดิเป็นบอยแบนด์นะ <laughs> ชอบดิชอบไหมชอบใช่ไหมเวลากูออกมาทำเหี้ยแบบนี้ทำลุกลี้ลุกลนทำอะไรก็แต่ที่มึงชอบกันเนี่ยก็ชอบกูอยู่แล้วกูรู้เนี่ย แหม โอเคครับ นั้นก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบเพียงเท่านี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผม อาริกาโตโคไซมัสสวัสดีครับ ผม